สวัสดีครับ นี่คือควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม ถือว่าเป็นควันหลงมวยไทยเจ็ดสีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก่อนเข้าควันหลงมวยไทยเจ็ดสีนะหงแดงขอบคุณ FC หงแดง ขอบคุณแฟนมวยไทยเจ็ดสีที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสี ช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสี วิเคราะห์แบบชนเรทมวยไทยเจ็ดสี ของ FC แฟนหงแดงตลอดทั้งปีอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง หงแดงขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นี่คือน้ำมิตรไมตรีที่แฟน FC หงแดงมีต่อหงแดง หงแดงขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ก่อนเข้าควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ 31 หงแดงมีบรรยากาศดีๆของ ทีมงานเพชรเกียรติเพชรนะที่มีต่อโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร วันนี้นะเป็นคิวของท่านพันตำรวจโทสมพรภูมิพัฒน์นำทีมงานภูมิพัฒน์นำทีมงานช้างนครศรีนำทีมงานเปิ้ลนคร วันนี้มาแสดง มาสวัสดีปีใหม่โปรโมเตอร์ชุนบรรยากาศขอบอกว่าดีมากๆวันนี้นะท่านสมพรนำทีมงานน้องๆชาวนครศรีมาสวัสดีปีใหม่โปรโมเตอร์ชุน นอกจากนี้นะยังมีนักสู้ชาวฝรั่งเศสดังมากๆนะ ชองสตาร์โปสกี้นะถือว่าเป็นสตาร์ฝรั่งเศสวันนี้นะนำกระเช้าหิ้วกระเช้ามาสวัสดีปีใหม่โปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรโอ้โหนี่ถือว่าเป็นสตาร์ชาวฝรั่งเศสที่อยู่ในใจของแฟนมวยไทยเจ็ดสีแฟนมวยไทยทั่วประเทศ ควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้ขอบอกว่าดูดีมีชาติตระกูล คู่หนึ่งนะคู่หนึ่งเนี่ยเป็นการชกมวยรอบ จากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอโชคพิชิตโชคบางแสน112จากกล้าเนี่ยถูกดันขึ้นมาจากตัวสำรองนะแทนไม้เรียววันนี้มาเจอโชคพิชิตโชคบางแสนถือว่าเป็นโจทย์หินโอ้วันนี้โชคพิชิตนะ วันนี้ได้รับอัดฉีดจาก เสี่ยโชติบางแสนนะพี่โชติบางแสนวันนี้อัดฉีด ขั้นต่ำ 20,000 เกมการชก2ยกแรกดูว่าจากกล้าดูดี ขณะที่ชกไปชกมานะโชคพิชิตจับทางได้วันนี้ดักบวกหมัดบวกศอก สุดท้ายเบียดชนะน็อกด้วยเข่าลอยไปในยกที่3ถือว่าเป็นการน็อกที่สวยงามมากๆโอ้โหเงินรางวัลวันนี้ขอบอกว่าเพียบโอ้โหนี่คือควันหลงมวยไทยเจ็ดสีคู่แรกนะหงแดงให้อยู่ไปที่โชคพิชิต ชอบหนึ่งชอบโชคพิชิตนะหนึ่งตัวกลับบ้านนี่โชคพิชิต FC หงแดงแฟนมวยไทยเจ็ดสีกองเชียร์หงแดงคงอิ่มหมีพีมัน มาที่คู่2มวยรอบปูนเสือ ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไซทองเจอกับเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่าง วันนี้ชอบสองหงแดงให้อยู่ไปที่ใจสิงห์นะมองว่าใจสิงห์ดูดีกว่าทุกเรื่องอาวุธมวยทางมวยเก๋าเกมวันนี้ใช้เวลาเพียง2ยกนะเตะขวาตัดข้อโอ้โหเตะเข้าตำแหน่งพอดีเลย ไฟฟ้าช็อตนะเพชรเมืองเหนือทิ้งตัวโอ้โหเจ็บมากตรงนี้ต้องเข้าใจได้นะ เข้าในตำแหน่งที่เหมาะเหม็งสุดท้ายนะใจสิงห์ นกอย่างนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำนะยก2เร็วมากๆใจสิงห์ผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายเป็นคนแรกของสาย A บทวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีหงแดงนะช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีให้ไปอยู่ที่ใจสิงห์นี่คือตัวที่2 2ตัวกลับบ้านมาตามนัดส่วนคู่3เวนอมเจอกับพรพิทักษ์โอ้โหขอบอกว่าเกมการชกคู่นี้เบียดพลิกไปพลิกมาสนุก พรพิทักษ์ทำได้ดีใน3ยกแรกนะเวนอมเหมือนจะออกทะเลแล้วเจอพรพิทักษ์เดินเบียดเดินบท แต่ยก4พรพิทักษ์เดินช้าไปนิดหนึ่งการเดินช้านี่ เปิดพื้นที่ให้จอมฝีมืออย่างเวนอมได้มีเวลาคิด ได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมาเช่นลูกถีบลูกแข้งลูกฝีมือนะ ได้โชว์การโชว์ของเวนอมเนี่ย ทำให้พรพิทักษ์ออกทะเล หาไม่เจอสุดท้ายนะยก5ออกมาเดินก็ช้าไปแล้วหาไม่เจอสุดท้ายแพ้คะแนนลงมาขาดลอยท้ายๆวันนี้ชอบสุดท้ายหงแดงให้อยู่ไปที่พรพิทักษ์ FC ไม่ว่ากันนะชวนชอบ3วันนี้ ชอบ3วันนี้นะชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจอกับเพชรไทยแลนด์ ชาติพยัคฆ์มา 126.2 ขณะที่เพชรไทยแลนด์มา 124.8 หายไป 1.2 วันนี้ชอบ3หงแดงให้อยู่ไปที่ชาติพยัคฆ์ ชาติพยัคฆ์ต้นๆนะทำท่าจะออกทะเลเหมือนกันหาไม่เจอ เพชรไทยแลนด์ดูดีมากๆเข่าวงในการเตะขวาก้านคอหลายๆชุดนี้แสดงให้เห็นว่าเพชรไทยแลนด์มีดี แต่วันนี้ชาติพยัคฆ์ดูดีกว่านะการเตรียมพร้อมการเตรียมตัวนี่ดูดีกว่าความพร้อมของร่างกายเป็นเจ้าถิ่น วันนี้ชาติพยัคฆ์เบียดบทนะโดยเฉพาะลูกเตะขาต่อยหมัด ช่วยได้เยอะหลักเหลี่ยมช่วยได้เยอะวันนี้เบียดเฉือนชนะเพชรไทยแลนด์ขาดลอยท้ายๆชอบ3วันนี้หงแดงชอบไปที่ชาติพยัคฆ์3ตัวกลับบ้านมาตามเป้า วันนี้บทวิเคราะห์มวยไทย7สีนะช่างก่อนชก เข้า3คู่ถือว่าเป็น3คู่คุณภาพส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ FC หงแดงนะหงแดงขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมบทวิเคราะห์อย่างอุ่นหนาฝาคั่งนี่ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานปีหน้านะปีหน้าต้องเข้ามาติดตามหงแดง อย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งเพราะบทวิเคราะห์ของหงแดง ตรงไปตรงมาเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพรางไม่มีเหลี่ยมนะที่สำคัญไม่มีเหลี่ยม เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นบทวิเคราะห์พลาดผิดเป็นไปได้ว่ากันไปตามอาวุธว่าไปตาม บรรยากาศหน้าเสือวันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากการขออวยพรให้ FC หงแดงโชคดีมีชัยต้อนรับ ปี มะโรงนะปีมะโรงปีมังกรทองโอ้ขอให้ FC หงแดงโชคดีทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ